สถานการณ์ที่ท่าแร่ มีเรื่องไม่ปกติ ทางเราคิดว่าไม่ใช่อาการของคนวิกลจริตทั่วไป
อีพอ
ก่อนเหตุการณ์จะเลวร้ายไปมากกว่านี้ พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขา
ท่าแร่เนี่ย เป็นชุมชนคาทอลิกที่มีความเก่าแก่ แต่ชาวบ้านบางส่วน ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาบวงสรวงผี มาลีอ่ะกำลังโดนอะไรบางอย่างเข้าสิงอยู่ พ่อคิดว่าต้องเป็นปีศาจแน่ๆ
เธอเจ้ามาเทมแข้งเธอเจ้ามาเทมขา
จะไหวเหรอ
หากผีโตนี่มันเก่ง แม่ก็เที่ยวง่าวนี่แหละ ฟันคอแม่มันโหลด เป้าเป้าต่อเป้าต่อยไว้
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพึ่งบารมีพระคริสต์ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าปีศาจตัวเนี้ยมันเป็นใคร ก่อนที่มันจะสิงร่างคนทั้งหมู่บ้าน
ช่วงมิดวลิน
ผีพวกนี้มันร้ายมากนะพ่อมั่นใจเหรอว่าจะปราบมันได้
คุณต้องมีศรัทธาในพระเจ้า
พ่อนับถือพระเจ้า แต่โลกของผม นับถือผี
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เต้าต้นเมื่อเมืองเต้าแม่เมื่อเมือง
ท่านมิคาเอลอัตรทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นที่คุ้มกันจากเล่ห์กลของปีศาจ
เจ้าทิมซุ่มสูแล้ว
ขอแค่เฮามีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าเป็นสิซอยเฮารอด ในนามของพระบิดา พระบุตรและพระจิต ข้าขอสั่งให้เจ้าจงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
กูเยอะกินนี่นี่